หลังจากดันมา50ครั้ง ทำไมมันนานวะ
ตลกนะเว้ย
เขาตลก
ว่าเป็น
20 ปีผ่านไป คำเตือน อย่าลืมถุงมือที่อยู่ในกะละมังและเททิ้งไปนะครับ ไกลแล้วไกลแล้ว ไหนลองอัดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ ง่ายกว่าปะ
อืม
สรุปคือว่ามันลมมันผ่านถุงมือ2ถุงแต่มันอยู่ที่เดิม
อยู่ที่สะอาดละ
อัดก่อน ลองเติมน้ำ เริ่มดีขึ้นใช่เปล่า
อืม
เอาเยอะๆเลย เริ่มแล้ว อัดเลยพอ ไอ้ดูดข้างบน บอกให้ดูดดึงข้างบนไปดึงในน้ำก็ดูดน้ำเข้าในท่อดิใช่เปล่า
อืม
นี่ไกลแล้วกันแล้วเป็นผลวิบากกรรมนะครับผม ที่ทำไม่มีสตินะครับผม แล้วท่อมันยาวใช่เปล่า ข้างหลังนะท่อมันยาว
สะอาดละ
เติมน้ำเริ่มได้ยินเสียงใช่เปล่า
อืม
เติมน้ำ เริ่มบุ้งบุ้งบุ้ง เริ่มลงแล้วอัดอีก ไม่ต้องดีใจ <laughs> ได้ยินเสียงน้ำแล้วนะ เติมน้ำ รอ ดูว่ามันยุบป่ะ ยุบปกติก็แสดงว่าสำเร็จแล้ว แต่อัดอีกเหอะ เอาชัวร์ๆไปเลย เติมน้ำให้เต็มแล้วรีบอัด เอาเลยรีบเติมน้ำให้เต็มหมดแล้วอัดเลยเข้าใจไหม ใช้น้ำไปไล่มัน อันนี้เป็นให้แนวดูเทคนิคการ รีบอัดเลย รีบอัด จะได้ดันมัน
สาระ
สัมภาษณ์เลยดิ <laughs> เหนื่อยไหมครับ ไอหัวกลม
เหนื่อย เหนื่อยไอ้หัวก็
โชว์ อุปกรณ์
หัวก็ โอ้จุก เหมือนหัวนม
มีคนฝากมาสัมภาษณ์ว่า ทำมานานกี่สิบปีแล้วครับ แล้วจะลืมมาทำอะไรลงไปอีกเปล่า
ไม่ลืมแล้วครับเข็ดแล้ว
ตักน้ำราด อัดเลย อัดเลย ให้แรงดันมันดันน้ำเข้าไป เร็วๆอัดเร็ว เห็นเลยครับ
หมดแล้ว
ได้ยินเสียงน้ำแล้วจะเอาอีกเปล่า
ไป
ทำอีกเพื่อความชัวร์ แต่ได้แล้วแหละ ถังสุดท้ายนะ ทำเลย พอยัง
เดี๋ยวเอาอีก
รู้สึกไงบ้างครับ
เดี๋ยวนะ เอาอีกมาเอาอีกมา
อีกหน่อยนึง เฮ้ยดีแล้วเนี่ยเร็วลงเร็วได้ป่ะเอาอีกอัดอีกอัดอีก เพราะว่าเดี๋ยวมันเกิดจะติดตรงปลายๆใช่ไหม สัมภาษณ์นะครับ
เหนื่อยครับผม
ใช้ดีไหมครับ
เหนื่อยมากครับ
ใช้ดีไหมครับ
ใช้ดีด้วยครับ เพราะว่าผลประสบความสำเร็จ 10 ปีผ่านไปแล้วครับโอ้ท่าน ใช้ดีมากเลย ไอหัวต้มหรือว่าใครมาทำอย่างนี้อย่าลืมใช้อันนี้นะครับอย่าลืมใช้อันนี้
ให้ เมื่อช่วงตัน
จดใช้อันนี้นะครับ
แนะนำว่า
แนวเนื้อหัวจุกครับหัวนมหัวนมหัวจุกหัวนม ดูดให้เด็กปั๊มกิน
ไม่ได้
ไม่ได้นี่เป็นเรื่องพูดเล่นนะครับ ได้อีกไหม
เอาอีกครั้งหนึ่ง โชว์เป็นครั้งสุดท้าย สองครั้งก็พอแล้วละอัดเลย เร็วขึ้นแล้วมันเร็วขึ้นแล้วมันยุบเร็วแล้ว ลองราดน้ำ ได้ยินเสียงว่ามันลงท่อบอกเกิด อันนี้คือปกติยัง
ปกติแล้ว
โอเคสัมภาษณ์หน่อยสนุกไหมครับ
เหนื่อยครับผม ไม่มีอะไรดีครับแบบนี้ 56 59จะ60แล้วครับ
โชว์อุปกรณ์ดิอาวุธประจำตัวโชว์ดิ
ของประจำตัวคืออันนี้ครับที่สั่งซื้อมาจาก
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
อะไรก็ไม่รู้ครับ แต่คิดเอาเอง ในอะไรก็ได้
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวจะ
ในอินเทอร์เน็ต
แตะลิงก์ไว้นะครับอุดหนุนได้นะครับ อันนี้คือ ถุงมือสองถุงมันเป็นตันมันเลยยากมากใช่เปล่า
ใช่ครับผม ผมนี่ครับเป็นคนทำเพราะว่าวันนั้นลืมใส่กระมังแล้วก็มาสุดท้าย
เตือนคนเป็นอุทาหรณ์
แล้วมันมีฟองเยอะให้มองไม่เห็นถุงมือครับไปเลยเตือนคนเป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าใช้ฟองเยอะนะครับแล้วมันจะมองไม่เห็นถุงมือ
อ๋อ แล้วทำไม ต้องเอาที่ซักเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยแล้วมีถุงมือแล้วเททำไมครับผม
อันนี้เป็นเพราะความสภาพของผมเองครับเพราะว่าผมมองไม่เห็นครับมันมีฟองเยอะครับมันมองไม่เห็นถ้าเป็นน้ำใสๆเหมือนฝรั่ง
แล้วทำไม
แล้วแฟบมันจะทำมองใส
ไม่เทลงท่อข้างนอกไปเทตรงส้วมทำไม
ๆไม่ได้เป็นเพราะความสภาพของผมเองครับเพราะว่าผมมักง่ายครับแล้วก็ไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำครับก็เลยทำทุกส้วมอันนี้ไว้ที่ส้วมอันนี้เพราะว่าให้มันลงไปแต่มันลืมครับมันหลูไหลลงไปเองพรวดเดียวจะเอามือล้วงไปแล้วก็ล้วงไม่ขึ้นนะครับ
โอเคสวัสดีผู้ชมกัน
สวัสดีครับบ๊ายบาย